เลยครับมาดูว่าครับ นี่เป็นของน้องแมวครับ วันนี้เปิดหัวกับน้องแมวครับผม เรามาเปิดหัวกับน้องแมวครับผม เดี๋ยวค่อยไปดู ฮานอย เอ่อฮานอยช่วงต่อไปครับผม แล้ววันนี้เรามาดูน้องแมวกันก่อนครับ รัฐบาลไทยครับผมฮานอยอยู่ช่วงต่อไปครับเนาะ ว่าน้องแมวจะจับได้เหมือนอดงนาเพลินไหมครับ อ่าน้องแมวเขาจับให้ได้ดีจริงๆครับ อืม แต่ไม่กล้าถ่ายเขาครับอืมให้เขาจับเขาก็จับได้ดีจริงๆครับ น้องแมวครับ เนี่ย เขาจับให้มาแล้วครับ แมวน้อยครับ นี่ครับ จับให้สองชุดครับ สามหกหนึ่งครับอืม ไปเที่ยว ต่างประเทศก็ได้นะครับไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ได้ครับ เพื่อนบ้านครับผมวันนี้ครับ สามหกหนึ่งหกหนึ่ง สามหก สามหนึ่งครับผมน้องแมวจับให้จะใกล้เคียงกับอดงนาเพลินไหมครับ ห้าแปดสองแปดสองห้าแปดห้าสองครับผม ชุดสองห้าแปดสองแปดสอง ห้าแปดห้าสองครับนี่น้องแมวจับให้ครับ มีคนถามหากันเยอะครับ แนวทางของน้องแมวครับอืม แต่ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสให้เขาจับครับ ครับอืมไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนก็ได้ครับ แต่ของเพื่อนบ้านมีอยู่แล้วครับ โอ้เสียดายครับของน้องแมววันนี้ก็เข้าไปแล้วครับอ่ากาซาด ห้าศูนย์ห้าครับกาซาดศูนย์ห้าแต่ของน้องแมวอุ้ยเข้าไปแล้วครับ นี่ ของน้องแมวครับเข้าไปแล้วครับดูเลยครับ นี่ของน้องแมวเข้าไปแล้วครับ กาซาดห้าศูนย์ครับ อู้นะครับจับดีจริงๆครับนี่ของน้องแมวครับ อันนี้ของน้องแมวครับอืมของน้องแมวครับ เข้าไปแล้วครับห้าศูนย์ครับอืม แต่น้องแมวคาบให้ศูนย์ศูนย์ห้ามารีบออกก่อนครับมารีบออกก่อน <laughs> นี่นะครับเอาเพิ่งกันนะครับด้วย สาม หกหนึ่ง หกหนึ่งสามหก สามหนึ่งครับผม สามหกหนึ่งหกหนึ่งสามหกสามหนึ่งครับ ตัวกันมี ห้าแปด แปดสอง ห้าสองครับตัวกันนี่ครับของน้องแมวครับ เราจะมาดูใส่กันว่าน้องแมวจับให้เป็นยังไงครับ น้องแมวจับให้มันจะ แนวทางรัฐบาลไทยจะใกล้เคียงกับของอดงนาเพลินไหมครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับเนาะ อืม มาดูกันได้เลยครับว่าน้องแมวจับให้จะใกล้เคียงกับของอดงนาเพลินไหมครับ อืม ท้ายๆเราดึงไปดู ฮานอยกันครับ โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยครับทางช่อง ให้เพื่อเป็นแนวทางครับผมทางช่องให้เพื่อเป็นแนวทางครับผม นี่ครับเอามาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับของอดงนาเพลินครับ นี่ครับมาแล้วนี่ก็มาเหมือนกันครับอืม ของอดงนาเพลินมาแล้วครับ นะครับหมดเวลาแล้วนี่ครับโทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์แปด สองเจ็ด เจ็ด สามห้า ทำไม มีมีโยมทักทายมาว่า ทำไมไม่ให้เบอร์โทรมาด้วยว่าอย่างนั้นครับ อดงนาเพลินครับอดงนาเพลินนะครับเออเขียนผิดไปตัวหนึ่งครับอ่ะพอเป็นนะครับ ได้ขาครับเอานี่ครับ อ่าเป็นของอดงนาเพลินครับ ครับเอา นี่ครับอืมเป็นของอดงนาเพลินครับ ใกล้เคียงกับของน้องแมวไหมครับดูเลยนะครับอืม สามสี่ศูนย์ครับสามตัวหนึ่งหกสามครับ ใกล้เคียงกับของน้องแมวไหมครับอืม วันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดลาวสตาร์ ฮานอยมารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนามาแล้วครับอดงนาเพลินครับ น้องแมวก็จับให้วันนี้ครับใจดียังไงไม่รู้ครับ ไม่บังคับครับไม่ได้บังคับครับนานๆที่จับให้หนึ่งครับ สามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์ อันนี้เป็นของอดงนาเพลินผันครับสามแปด ครับสามแปดครับ ศูนย์สามครับ สาม ห้าครับสามห้าหนึ่งหกครับหนึ่งหกอ่า หนึ่งหกก็มาแล้วครับ หนึ่ง หกสามครับหนึ่งหกสามก็มาแล้วครับเป็นนี้เป็นของ เอออดงนาเพลินครับ ปะทะกับน้องแมวครับแอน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 น้องแมวครับ อดงนาเพลินแอนแอนแอนน้องแมวครับ อืมชอบก็จะขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอดงนาเพลินแอนน้องแมวครับ นี่ครับอืม ดูใส่กันเลยนะครับ ครับเอา อืมหันมากลับคืนมาดูของ น้องแมวอีกเที่ยวหนึ่งครับสวยไหมครับ อืมของน้องแมวก็มาสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับของน้องแมวก็มาอย่างสวยงามครับ นะครับเหมือนกันไหมครับชอบก็พิจารณาดูครับทางช่อง ทางช่องของเรา โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ ครับเอาแล้วมาดูครับอ่ามาดู วันที่ห้าครับอ่าต่อไปเลยครับวันที่ห้าครับ อ่าวันที่ห้าทับ เก้าทับหกเจ็ดปัญญาทับเก้าทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮางนำมารวมเราสามัคคีน้อยพัฒนามาแล้วครับ เออหกเก้า เก้าหกเจ็ดหกเจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดครับผม ตัวกันมีหนึ่งเก้า หนึ่งหกเก้าเก้าครับผม อันนี้ก็แมวน้อยอีกแล้วครับแมวน้อยครับ ชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ว่างเสียเดี๋ยวว่าแต่ เดี๋ยวฮะ ครับเอา เก้าหกเจ็ด หก เจ็ด เก้าหกเก้าเจ็ดครับผมเก้าหกเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ดชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับอ่ะมาดูครับดูฮานอยของอรุณเพลินกันบ้างครับ ดูเลยครับความฝันของอรุณเพลินกับแมวน้อยครับผม อ่าความฝันของอรุณเพลินกับแมวน้อยครับมาแล้วครับ อืม นี่ครับ อ่านี่ครับ อืมดูเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อืม วันที่ห้าทับเก้าทับหกเจ็ดห้าทับเก้าทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมดรวมเราสามัคคีฮานอยพัฒนาฮานอยสามัคคีครับ วันพรุ่งนี้ครับ สี่สามสาม สี่สามสาม สามสาม สี่สามหกสี่ครับผม ตัวกันมีแปดแปด สองสามหนึ่งหกครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของน้องแมวครับผมแนวทางของน้องแมวมาแล้วมาแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ ขอหัวอาหารให้น้องแมวด้วยนะครับสวัสดีนะครับสงสารน้องแมวครับ อืมอดอดอยากๆครับ แมววัดดงนาเพลินเยอะครับ ผมญาติโยมเอามาปล่อย เป็นภาระของพระครับ ผมเป็นภาระของพระสูงมากเลยครับ อืม สาธุสาธุ